สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนก็จะพาไปดู McDonald's ที่อเมริกากันค่ะว่ามันต่างจากที่ไทยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันนี่เป็นครั้งแรกของแอนที่กิน McDonald's ที่อเมริกาด้วยเพิ่งจะได้กิน McDonald's นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูแล้วก็ราคาต่างจากที่ไทยมีเมนูใหม่ๆแปลกๆต่างจากที่ไทยหรือเปล่า
นี่ทุกคนเขาก็จะมีตู้ให้กดแบบนี้ด้วยนะ เหมือนว่าที่ไทยเขาก็มีตู้แบบนี้ด้วยนะทุกคน นี่ในส่วนของเมนูก็ดูไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะ มีบิ๊กแม็กด้วย ก็มีเหมือนที่ไทยเลย แต่จะไม่ค่อยมีรสชาติแปลกๆนะ นี่อันนี้ก็โหเป็น Double Smoky นะ ราคาก็แปดเหรียญแน่ ตัวนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ปลานะทุกคนสี่เหรียญ ถูกสุดก็จะเป็นอันนี้เลย Hot and Spicy นะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญก็ตีไปสองเหรียญนะ ถ้าซื้อเป็นชุดนะคะก็บวก สองจุดหก ก็จะได้น้ำกับเฟรนช์ฟรายไปด้วย นี้มาดูราคานักเก็ตกันทุกคน นักเก็ตสี่ชิ้น สองจุดสามเก้า เหรียญ ก็ตีไปประมาณ แปดสิบ กว่าบาทได้สี่ชิ้นนะ หรือจะเป็นหกชิ้น สิบ ชิ้น ชุดใหญ่ ยี่สิบ ชิ้น ราคาเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ สองจุดเจ็ดเก้า ก็ตีไปประมาณเกือบร้อยบาทอะ นี่ชุด Happy Meal ชุดแบบนี้ก็กินอิ่มกินคุ้มสำหรับเด็กนะ ก็ราคาประมาณ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ ก็จะได้เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย แล้วก็น้ำผลไม้ไปด้วย นี่เป็นพวกกาแฟต่างๆนะคะ ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณแก้วละเก้าสิบ ถ้าเป็นพวกปั่นๆ กาแฟปั่น หรือว่าช็อกโกแลตปั่น คาราเมลลาเต้ ก็จะราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท มาดูพวกน้ำนะคะ ถ้าเป็นน้ำเขาเรียกอะไร frozen แบบพวก Slurpee หรอ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย เกือบสองเหรียญนะคะ ก็ แปดสิบเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีนี่พวก Hi-C นี่แอนชอบ แล้วก็มีนี่ด้วยทุกคนสมูทตี้นะ ราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะ พวกซอสต่างๆก็ฟรีนะทุกคน นี่มีให้เลือกหลายหลายแบบเลยนะ มีทั้ง honey spicy พวกซอสมะเขือเทศ แยมต่างๆนะ อุ้ยทุกคนเขามีน้ำแข็งขายด้วยถุงละหนึ่งเหรียญเนี่ย ไม่รู้เอาไปทำอะไรเนาะ มาดูในส่วนเบเกอรี่นะทุกคนนี่ก็จะมีนี่ Apple Fritter นะคะ แล้วก็มี cinnamon roll ด้วย พวกคุกกี้ พวกพายต่างๆนะคะ ก็มี apple pie holiday pie holiday pie เหมือนไส้คัสตาร์ดเลยน่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นหมวดเมนู หนึ่ง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ สาม ดอลลาร์นะคะ เฟรนช์ฟรายเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ไซส์นะทุกคน ไซส์กลาง ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่ คือซื้อไซส์ใหญ่คุ้มสุดนะทุกคน นี่แอนก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นชุดนักเก็ต ยี่สิบ ชิ้น หก เหรียญกับเป็นชุด เอ่อ Hot and Spicy McChicken นะคะ นี่พวกซอสพวกแยมต่างๆ พี่แอนบอกว่าฟรีนะคะ
ให้ทุกคนก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลยว่าเรามีอะไรบ้าง ทุกคนเฟรนช์ฟรายแอนลองแล้ว รสชาติก็คือเหมือนที่ไทยเลย ไม่มีเกลือเยอะเท่าที่ไทย แต่ texture คือใช่ มาในส่วนของเบอร์เกอร์นะคะ นี่เบอร์เกอร์ ให้ดูก่อน อึ๊บ อ่ะกุชิ นี่ ชึบนี่ ก็เป็นเบอร์เกอร์ที่ถูกสุดแล้วในนั้น เป็นไงบ้างนักเก็ตยี่สิบชิ้นนะคะ ก็ดูกัน ชึบ นี่ เฮ้ย นักเก็ตมันดู มันดูแบบเมี่ยมกว่า
เนี่ยมันดูแบบว่า crispy crispy กว่าสีเข้มกว่าหน่อย
สำหรับแอนที่คิดว่าแตกต่างแอนคิดว่ามี chicken nugget ที่มันดูบางกว่า แล้วข้างในมันดูแบบ มีความเป็นไก่มากกว่า แอนชอบ chicken nugget ของที่อเมริกามากกว่า แล้วก็เฟรนช์ฟรายแอนรู้สึกว่ามันเหมือนที่ไทยเลย ส่วนตัวของแอนนะเหมือนมาก อาจจะเค็มน้อยกว่านิดนึง แต่ก็โอเคไม่ได้ต่างกันมาก นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็พามาดู McDonald's ที่อเมริกานะคะ ว่ามันต่างที่ไทยไหมส่วนตัวแอนก็รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะ